สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ผม มีคลิป การตั้งค่าเจ้า PCX ปี 2018 ตั้งค่านาฬิกานะครับว่าเขาทำกันยังไง สำหรับเพื่อนๆที่ยัง หัด ที่อยากจะทำเองไม่ต้องไปเข้าศูนย์นะครับ ก็ เขาทำกันยังไง เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเปิดสวิตช์ นะครับ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ ให้กด เห็นไหมฮะตัว มีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะครับ ให้กด พร้อมๆกันหนึ่งครั้งนะฮะ กดเลยปุ๊บ กดแช่ไว้นะครับ ครับแล้วกระพริบแล้วใช่ไหมครับ ก็กด ขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดซ้าย ตอนนี้เป็น เวลา 1:42 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดตั้งค่าใหม่เนาะ กดซ้าย เห็นไหมฮะเป็น8เป็น9นะฮะเราก็กดไล่แล้วครับตามเวลาจริงที่เรา กำหนดอยู่นะฮะ ก็เป็น เวลานี้คือ 7 นาฬิกาคือเป็น 1 ทุ่ม ของวันนี้นะครับ42นะครับ ก็ให้กดตั้งค่าของนาทีนะฮะนาทีให้กดฝั่งขวาหนึ่งครั้งปุ๊บ ฝั่งขวาจะกระพริบใช่ไหมฮะก็ กดฝั่งซ้ายต่อครับมันจะขึ้นเป็น42 43อย่างฮะก็กดฝั่ง เดี๋ยวผมก็จะตั้งเป็น43เนาะ แล้วก็เรื่อยๆ กดย้ำๆๆๆๆนะครับจนกว่ามันจะ ถึง เวลาที่เราต้องการนะครับ เนาะ 43 เสร็จปุ๊บให้กดฝั่งขวาอีกหนึ่ง ใช่ไหมครับปุ๊บ เรียบร้อย นะครับก็จะ ตั้งเวลาเรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยโอเค ต่อไปก็ปิดสวิตช์ เรื่องเข็มไมล์เรื่องเข็ม ที่ต้องสวิตช์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอให้ โค้ดมันขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะ รีวิวอีกทีนึงนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับช่วยกดติดตามครับเพื่อผมจะได้ อัพข้อมูล อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ